การหารเศษส่วนกับเศษส่วน ตัวอย่างที่ 1 เอาข้อที่ 3 ค่ะ บอกโจทย์ข้อ 3 หน่อยเร็ว เศษ9ส่วน5หารเศษ7ส่วน4วิธีทำข้อนี้ยิ่งง่ายเลยเนาะ อันดับที่ 1ทำอะไรนะคะ ถ้าเป็นการหารต้องทำอย่างไรนะคะ ตัวหน้าเก็บไว้เหมือนมันมี <laughs> ตัวหน้าเก็บไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับตัวหน้าหรือตัวหลัง ตัวหลังนะคะ คือตัวนี้เนาะ อันดับต่อไปทำอะไรต่อนะคะ บนอยู่กับบน ส่วนด้วยล่างอยู่กับล่าง มีทั้งหมดกี่คู่นะคะ 4 คู่ ทำคู่ไหนก่อนก็ได้ มีไหมคะ มีไหม มีไหมคะ ไม่มีเลย ถ้าไม่มีทำอย่างไรลูก บนคูณบน 9 4 36 7 5 35 โอ้ 7 5 45 7 5 35 บนมากกว่าข้างล่างเราเรียกว่าเศษเกิน เราแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ลูก ตอบให้หน่อย 1 เศษ1ส่วน35 จำนวนคละ ต่ออตอบด้านล่างให้มันสวยงามนิดนึงอ่ะ ตอบ1เศษ1ส่วน35 ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 เอาข้ออะไรดี เอาข้อที่ 8 ได้ยินเพื่อนว่าข้อที่ 8 เอาบอกโจทย์ข้อ 8 หน่อยค่ะ 63 ส่วน 102 หาร 154 นี่แหละคะ หลังตรง วิธีทำ อันดับที่ 1 ทำอย่างไรคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหน้าเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับเศษเป็นส่วนนี่คือกลับเฉพาะตัวข้างหลัง หลังจากนั้นทำอะไรต่อนะคะที่คุณครูบอก บนอยู่กับบน ล่างอยู่กับล่าง โอเคค่ะ ต่อไปอะไรต่อดีคะ มีทั้งหมดกี่คู่ 4 คู่ ทำคู่ไหนก่อนก็ได้ คู่ไหนดีคะ ใครคิดอะไรออกตอบเลยเร็ว อะไรนะครับ เอาอะไรดีอ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ เอาเลขอะไรครับ เอาเลข2นะเพื่อนบอกเลข2ดูครูนะครับ ตัดตัวนี้ก่อนนะคะ2 7 14เหลือ1นะ2 7 14โอเคไหมคะ ต่อไปอะไรต่อ2 5 10 2 1 2เธอดูด้วยนะบางทีครูอาจจะตัดผิดนะ ครูเลขผิดก็มีนะอาจจะลองใจนักเรียนดูนะคะต่อไปเลขอะไรดี ง่ายมาก77 1 77 77 1 77หมดหรือยังนักเรียนว่า จริงหรือเปล่า ไม่จริง อะไรอีกดีคะ อ่ะตอนนี้เหลือเลข1ละเก็บไว้เหลือเลข1ละตรงนี้มันเหลือเลขนี้อ่ะสี่เหลี่ยมไว้ก่อนเพราะยังไม่จบสี่เหลี่ยมไว้ก่อนยังไม่จบมีเลขอะไรอ่ะ เลขอะไรคะ เลขอะไร3ค่ะถูกต้องทำไมถึงเป็น3มาดูนะ3 2 6 3 1 3 3 1 3 3 7 21เทคนิคถ้าเป็นจำนวนคี่พยายามนึกถึงเลข3 5 7 9 11ไปเรื่อยๆจำไว้นะคะเพราะฉะนั้นตอบ21คูณ1ข้างล่างเหลือเลขอะไรคะ17คูณ1ได้21ส่วน17ทันไหมคะ ได้ไหมตรงนี้เป็นเศษเกินเนาะแปลงให้หน่อยเร็ว เป็นเท่าไหร่คะ1เศษ4ส่วน17ต่ออบตอบ